กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เกม Minecraft นะ Minecraft มินิเกม นะฮะ ตอนนี้ผมเล่นก่อน ฮึบชุบตัวสับ ดวง ตัวเปิดครับ <laughs> ผมคือตัวเปิด อ่ะ ตัวนี้ชนะแล้วเนี่ย เชี่ย หลานคิวเพื่อนหลายตัวมากเลย แต่ตัวเปิดนะเว้ย ขอโทษนะที่ผมเล่นก่อนไม่ได้ดูช็อตที่ผมฆ่าไปนะ5 kill แต่ก็ดูช็อตที่ผมฆ่าไป3 kill แล้วกันนะ โอเค พักผ่อนบ้างจะเอาชีวิตรอดมาเล่นมินิเกมบ้าง เบื่อละ ช่วงนี้ก็เริ่มขี้เกียจแล้วครับ <laughs> เริ่มขี้เกียจถ่ายคลิปไปแล้ว ไม่รู้จะเล่นอะไรดี เอาชีวิตรอดก็ ไม่รู้จะทำอะไรต่อ ยังคิดไม่ออก ก็เลยมาเล่นมินิเกมก่อนแล้วกัน เสียงผมอาจจะเบานะฮะ เพราะผมเพิ่งตื่นนะ เมื่อคืนนี้นอนน้อย เพราะว่ารอบนี้ต้องได้ที่หนึ่งแน่นอนล่ะ โอ้ อ่ะทำไมได้แต่รองเท้าเพชรวะเนี่ย ทิ้งทิ้งทิ้ง ทิ้งไป เอา ตายไปหนึ่งสวยพี่สวย เฮ้ย อ๋อนึกว่าสีไหนมา เขาไม่มีบล็อกต่อมาหรือเปล่า ไม่รู้อะพามก่อน เฮ้ย โอ้ ให้ตายสิ แต่ของโกงขนาดนี้ อู้หู อย่าตายเด็ดขาด ไม่มีเสื้อเกราะเพชรอ่ะ เอ้าเพื่อน <laughs> แตกไปสอง เหลือสอง ได้เสื้อเกราะแล้ว โอเค รู้สึกอึดไปข้างหนึ่ง ขุดทิ้งเลยแล้วกันอันเนี้ย ยังไงก็ของเพชรครบละ ดีเลยดีเลย น่าจะมีโล่ด้วย เป็นอะไรที่ดีมาก ไป เราต้องไปฆ่าคนที่อยู่บริเวณ ไม่ใช่ตรงนั้นนะ สีดองสีแดงสีดองอะไรเนี่ย เบลอเบลอแล้วเพิ่งตื่นเริ่มเบลอแล้ว สีน้ำเงิน ไอพีเอลปลาจ้วงซะดีๆ วันนี้สี วันนี้สีน้ำเงิน อุ้ยตีไม่โดนชิบหายละ ไป ไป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  เรานี้ตีกัน เฮ้ยเยอะสัตว์เยอะสัตว์เยอะสัตว์โอ้แล้วกูคนเดียวทำไมเนี่ยไม่วิ่งไม่ได้ ชิบหายเลย หนีก่อนหนีก่อน นี่นี่นี่รอบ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  ตีกูโอ้โอ้โอ้ ทำไมต้องฆ่ากูด้วยเนี่ย อ้าวพี่สาวได้ของพี่สาวได้ของดีมา ตีกูก็ล่วงไป เมื่อกี้น่าจะอันดาตีก่อนน่าจะได้เปรียบ เสลือปาตีโอ้พลาดว่ะ ก็มันอาจจะกระตุกกระตุกนิดนึงเพราะเครื่องมันร้อนอากาศแม่งร้อนชิบหายเลย ร้อนหูดับตับไหม ข้าวเที่ยงยังไม่กินเลยหิวข้าวเหลือเกิน Full iron Full iron เฉย เดี๋ยวไอตีไม่มีเกาะไม่ใช่ไอตีน่าจะไม่ใช่ไอตีหรอก ก็แค่ว่า มันแบบมันยังอะไรไม่รู้นี่แหละก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ไอตีมันจะรีบร้อนนั่นน่ะ เขารีบดูดเลย ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ เราอยู่สีไหนนะสีเหลือง โหไอตีโคตรเร็วเลย มันทำไมวะเนี่ย โอ๊ยไม่จำเป็นเลย ต้องขุดหา อยากฆ่าสีเขียวอ่ะ แต่สีแดงเข้ามาแจมรอจังหวะยิงตอนมันต่อบล็อกแล้วกัน โอ้โห ลองไปเดินมาสิ ลองเดินมาสิ ลองเดินมาสิลงไปสิลงไปสิ ยิงไม่โดนอะไรยิงอะไรกูเนี่ย โอ้โหยิงติดเสา ให้ตายเลยครับพี่ เอามาทำไมเนี่ยสโลว์ สวัสดีตีบหน้ามน ดูดิ โอ้ดูอ่ะรอให้มันลุยคนเดียวแหละ เราจะไม่ยุ่ง มอง มองหน้ามองอะดิ ต่ำ เจ็บหน้าหน้า ฆ่าเหรอ จะไปฆ่าเพื่อนเจ้าก่อนเอ้ย ว่าไปถูกจังหวะ <laughs> มาเลยครับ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 เลือดน้อยก็เลือดน้อยแต่100%อ่ะ เลือดน้อยแต่100%อ่ะ วัดแม่ ไม่ได้กินพี่หรอกนะ สโลว์ไป วิ่งช้าไป สโลว์ไป เราไม่อยากเสี่ยงหรอกนะ เข้าตัวตายเลยสิโอ้สับทีเดียวหาย ไม่ใช่ทีเดียวหลายทีอยู่ ก็เท่ากับดาบเพชรนี่ ในเท่าดาบเพชร อ๋อผมเป็นคนปิดสีแดงไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ไอ้เหี้ยตกตายเอง เอ้าสีเขียวเอ้าไม่ตีกูล่ะ มาดิเนี่ย สีเหลืองเพี้ย สวยไอ้เหี้ยสีไอ้เหี้ยนี้โคตรโคตรโหดเลยไอ้เหี้ย ไม่ขอบล็อกหน่อย ทินทีละ เฮ้ยบูท สวย โอ้ย เอ้ากดวางได้เหรอ <laughs> เกือบแตกไว้ละ ไอ้นี่ตึงเราอยู่กับไอ้นี่นะ มันจะเล่นนะคอมแหละไอ้สัส เล่นโคตรผิวเลย ไปดิไปดิ โหดุนวาย สีเงินอยู่ซ้ายมือ ไป let's go สวัสดีจ้าเอ๋ โอ้ยเหี้ยสีน้ำเงินนั่นก็คอมเหมือนกันเพื่อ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 น เพื่อน เพื่อนบักสีเหลือง นี่ มันอยู่นู่น ไป let's go มันจะเล่นในคอมเรามีมากกว่าแล้วก็ชนะได้นะ อ้าวไปเลย let's go ตีนะ ดักให้แล้วกัน เอ้าฆ่าตัวตายเพื่อ อ่ะได้คิวด้วยนะ ว้าว อันนี้แม่งตึงต้องออกไป เดี๋ยวพออยู่คนละทีกับมันเดี๋ยวชิบหายแน่นอน กระตุกจัง เอาเป็น ขึ้นทีมสี่เบื่อละ ดูโอแล้วกัน ดูโอดูโอ มีคนเติมด้วยเหรอเนี่ย ใช่ไหม เป็นแบบนี้มันแปลกๆนะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ แมว ตักซองหนึ่งอะไรแบบนี้ สีน้ำเงิน เกมท้ายแล้วมา ให้ตายสิไม่มีเสื้อเกราะเลย โคตรบางเลย Ender Pearl ก็ไม่มี มีแล้วมีแล้ว ทำไมไม่ใส่เกราะ ตึบ ตึบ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  แป๊บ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  แต๊บ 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 อ้าว ร่วงเลย ลงแล้วก็ไฟกันเลยดิ นี่สีขี้ เอ้ย อีเชี่ยชิบหายละ ตีไม่โดน สเต็ปจุก ปั๊บ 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 ตีเข้าทีหลัง ตีเข้าทีหลัง ปั๊บ มับ ปั๊บ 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 ปุ๊บ จุ๊บ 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 ยอมแพ้เลย ว้าว วันนี้สีเหลือง อ้าว ตะกี้ข้าสีอะไรนะ อ๋อ ในสีเหลือง ว่าไอ้ตัวนู้นสีเหลือง เฮ้ย ดีมันตีสองครั้ง แล้วตกตาย อุ้ย ชิบหาย ตายแล้วเนี่ย กูเนี่ย ไม่ได้ ไม่เอา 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 ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 บ่เอา <laughs> ไอ้เหี้ย ข้างหน้าก็เจอสีม่วงด้วย ไอ้เหี้ย มันเกราะดีกว่า ใช่ โอ้ เดี๋ยวทรงเหมือนไม่กลัวเลย 1713 เฮ้ย ไอ้เหี้ย มันหลอกกูลงมาอะดิ ไอ้สัตว์ ใส่ก็ใส่อะดิ เพื่อนไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลย <laughs> จุกเยอะเกิน แหม เอา ฮะ โอ้ย เชี่ย <laughs> กูหมดเลย กำลังอึ้งเลย ไอ้สีเหลืองแม่งเกือบเทพแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ผมด้วยครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ครับ ไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมนะ ไม่ค่อยเก่ง PVP หรอก ไป เจอใหม่คลิปหน้า อาจจะเป็นเอาชีวิตรอดก็ได้ ไป Let's go.